อ่าสบายดีท่านผู้ชม เนาะตอนนี้ตอนเช้าๆเวลาหกโมงเช้าเนาะ ประมาณหกโมงเช้าหรือว่าหกโมงครึ่งนี่แหละเนาะ ของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวา ปีสองพัน ยี่สิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่ เนาะซอยอ่อนนุชหนึ่งทับหนึ่งเด้อข้างหน้ามีรถจักรแล่นเลี้ยวไปเลี้ยวมาแม่น ถนนอ่อนนุชหรือว่าซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดเด้อ ทางเส้นนี้ที่ว่ามีรถเมล์เข้าขาออกไปหรือมีรถอันนั้น รถกอล์ฟเนี่ยรถไฟฟ้ากอล์ฟเนี่ยออกเข้านี่แม่นถนนส่วนบุคคลเดินเดีย ถือว่าผู้ใดนั่งเข้าออกนั่งรถอันนั้นไฟฟ้ากอล์ฟนี่ได้ ตามสบายบ่ได้เสียเงินเนาะผู้ใดอยากเข้าออกไปทางไหนเข้าออกได้เพิ่นให้ บริการฟรีหรือว่าบ่ฟรีข้าพเจ้าอาจจะบ่ฮู้เด้อบ่เห็นเพิ่นจ่ายเงินเด้ล่ะเนาะเห็นเพิ่นออกไปบ่จ่ายเงินอ้าว ตัวจริงสิเป็นแนวใดจึงค่อยว่าผู้ฮู้จึงค่อยช่วยแนะนำเด้เนาะอันนี้ข้าพเจ้าสิพาเลาะไป เนาะตามถนน อันถนนส่วนบุคคลอยู่ในซอย อันอ่อนนุชหนึ่งทับหนึ่งอันนี้เรามาเบิ่ง คอนโดมิเนียมเดอะอ่าเดอะเบสก่อนเดอะเดอะเบส นี่ เอานี่ละนี่ละนี่ละ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปไปที่เขาเจ้าสิพาท่านผู้ชมย่างไป เนาะล้อไปตาม นี่แหละ ตามมัน อืม สะพานข้ามเนาะ สะพานข้ามคลอง อันพระโขนงซึ่งเป็นถนนส่วนบุคคล เนาะคุ้มญี่ปุ่นเพิ่น อันกำหนดสร้างขึ้นเองเนาะ ใช้ทุนใช้หอนส่วนบุคคลของเพิ่น เนาะสร้างเอาเองเนาะ ฉะนั้นว่าการเข้าการออกเพิ่นก็มี เนาะ มีนะระเบียบวินัยหมายความว่าผู้ใดสิมาเวียกมาธุรกิจมา พัวพันเวียกอยู่ภายในนี้จะต้องได้ เนาะจะต้องได้ ขออนุญาตหมายความว่า เออสิไปบนใดก็ต้องมี อันห้องการหรือว่าบริษัทอยู่หันอยู่ภายในหัน เฮ็ดใบรับรองเข้าออกให้ เขาก็สามารถเข้าออกได้ แบบบ่ได้เสียเงินถ้าว่าเฮาบ่มี อันนั้นน่ะอันใบเข้าออกเนาะเฮาก็จะได้เสีย เวลาเข้าบ่ได้เสียเวลาออกได้เสียซาวบาทบ่นี่แหละเด้อข้าเจ้าก็บ่แน่นอนแน่ใจคือสิได้ยินว่าซาวบาทบ่หรือว่าสิหลายกว่านั้นแม่น มันหาเจ้าบ่ทราบเนาะ ข้อมูลละเอียดเขาเจ้าก็บ่ค่อยรู้เนาะบัดนี้เขาเจ้าสิพาท่านผู้ชม อันนั้น นี่นะอันนี้แม่นคลอง อันพระโขนงเด้อเขาเจ้าพาท่านผู้ชมย่างเลาะขึ้นไปเลาะไปเท่าที่จะเลาะได้เด้อเขาเจ้าก็บ่บ่มีเหือบ่แข็งแรง มาย่างเพื่อเป็นการออกกำลังกายซื่อๆเลยนะ บอกก็มี อันสาว อันน่ะกรุงเทพมหานครก็คือสาว อันนั้นน่ะที่อยู่อาศัยอยู่ในนี่แหละอยู่ในฮาบิโตะนี่แหละ ในคุ้มญี่ปุ่นฮามิโตะนี่แหละฮาบิโตะนี่แหละ แต่เช้าๆก็มาแล่นเดินออกกำลังกาย เนาะ แล่นย่างจ็อกกิ้งออกกำลังกายก็มีสาวต่างประเทศ หลายๆท่านเนาะได้ มาออกกำลังกายเช่นกันเนาะ คือ ข้าเจ้ายังบ่ทันเห็นเทื่อมื้อนี้ก็มันอาจจะ สวยบ่หรือว่าเศร้าโพดบ่ข้าเจ้าก็ยังบ่แน่นอน อันนี้บนต่อกันระหว่าง ระหว่างขัวเนาะหรือว่าสะพานนี่แหละเห็นบ่ เพื่อเพื่อเป็นคือแขว เฟืองนี่แหละ เพื่อให้มันเน่งตีงเพราะว่า เนาะให้มันมีการเพราะว่าขัวหรือว่าสะพานนี่มันต้องให้มันเน่งตีงเด้มันบ่เน่งตีงบ่ได้มันเน่งตีงมันก็แล่นหากันไปไปมาๆคือแขวฟันเฮานี่แหละ เด้อนี่เด้อเห็นบ่ นั่น นะให้มันมีการเน่งตีงคันบ่มีการเน่งตีงมันต่ำมันจะแตกมันจะหักมันจะเพ อืมนี่แหละเบิ่งไป ทางด้านหน้านี่เป็นเฮือนชาวบ้านเฮือนประชาชนนี่เฮือนส่วนตัวของบุคคล ผู้มีเงินมีคำนั่นล่ะค่อยมีดินอยู่แถวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ดินแถวนี้ราคาแพงหลายเนาะ เนาะแถวอ่อนนุชนี่นะก็คือเขตพระโขนง เนาะทางหน้าพุ่นเป็น คอนโดมิเนียมเพิ่นปลูกใหม่หาก็แล้วใหม่ๆเป็นรูปสี่เหลี่ยม คืออัน อันน่ะคืออันหลัก เสาหลักของอยู่อันอันสหรัฐอเมริกาหั่นแหละเนาะ นี่นะเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละ นี่คลองพระโขนงเห็นบ่ เลียบไปตาม อ่าขัวหรือว่าสะพาน ฮาบิโตะเออสะพานญี่ปุ่นฮาบิโตะ อืม นี่ เอาเบิ่งอ่าเบิ่งคอนโดก่อนซั่นน่ะ นะ คอนโด คอนโดเดอะเบส นี่ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่เลย อันถนนเนาะเพื่อเข้าไปฮาบิโต เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาพายางเลาะไป เลาะไปเลาะไปเลาะไป ท่านผู้ชม เลาะไปเลาะไปเลาะไป อันนี้เป็นตึกของ ผู้เจ้าของเดียวฮะ The Base นะเนาะ อันอันโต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 นี้นี่เด้อตัวนี้นี่ ตัวนี้แมนยูอันนั้น อยู่แถวพระโขนงเด้อตึกตัวนี้แถวพระโขนงตึกตัวนี้นี่สร้างมานานแล้วนี่เขาเจ้า เห็นมานานแล้วเนาะ อยู่แถวพระโขนงพุ่นละนี่นะ เนาะอันนี้ก็อยู่แถวพระโขนงพุ่นเด้อมันไกลเติบไปได้เนาะเบิ่งใกล้ๆเอาเป็นใกล้ แถวพระโขนงต่อไปก็เป็นเอกมัยเนาะอันนี้ยัง อ่าฮัดสิว่าก็เขตพระโขนงหมดแล้วนี่นะ อ่อนนุชนี่อยู่ทั้งหลังข้าพเจ้านี้เนาะ อ่อนนุช พอข้ามฟ้าข้ามพระโขนงไปไม่เขตพระโขนงข้าม พระโขนงมาทางข้าพเจ้าเป็นอ่อนนุชเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าว่าบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยเด้อบางเด้อข้าพเจ้าก็กำข้อมูลบ่ อันบ่ ผู้ฮู้นะผู้ฮู้ดีก็ส่วนชี้แนะข้าพเจ้าเด้เนาะ เห็นบ่ ขอบทางเนาะก็ โอ้เย็นสบายมีลมพัด เนาะลมพัดเย็นต้นไม้ ให้อากาศออกซิเจน เนาะนี่เนาะอันนี้แม่น เนาะคลองพระโขนงนั่นแหละท่านผู้ชมนี่นะ คลองพระโขนงเด้อนี่เด้อคลองพระโขนงสวยงามมื้อนี้ ถือว่าอากาศสดชื่นหลายเพราะว่ามันบ่มีกลิ่น ปกติตอนยามฝนตกหันมันจะมีกลิ่นหน่อยนึงเนาะ กลิ่นตุกๆหน่อยนึงเดี๋ยวมื้อมื้อนี้บ่ปรากฏมีกลิ่นเด้อ นี่ เรียกว่าฮาบิโตะ ฮาบิโตะ ฮาบิโตะ นะ จะเป็นบนต่อกันระหว่าง สะพานหรือว่าขัวกับ อันนะขัวอยู่น้ำเนาะกับขัวอยู่ที่ดินเนาะ เพราะว่าขัวนี่ขัวนี่จากนี่ไปหาบอนข้าเจ้าเว้าให้ฟังนะมันจะบ่มีเสาเด้มันจะเป็นเหล็กกงไป เนาะ ไปเบิ่งไป นี่นะ นี่ โอ้ย ทางหน้าพุ่นเป็น เขตพระโขนงเด้อทางหน้าพุ่น พระโขนงเด้อเขาเจ้ายืนอยู่นี่ก็มันขึ้นกับพระโขนงแล้วข้าม ข้ามข้ามคลองพระโขนงมาแล้วนะ เห็นบ่ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งยาวๆได้มื้อนี้ได้เพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นคลิปอันหลายยาวต่อกันนี่บ่ นี่ นี่ไปเบิ่งไป เห็นบ่ เช้าๆก็มี เนาะรปภเดี๋ยวที่เข้าที่เข้าไปในหันก็ต้องได้มีหนังสือแจ้งเพิ่นได้อีกได้คันมีหนังสือแล้วก็ แล้วไปคันบ่มีหนังสือหัน เขาเข้าไปเวลาออกมาเขาก็ได้เสียสามบาท เนาะ เขาเข้าไปแบบส่วนตัวบ่ได้มีการพัวพันเวียกหยังไงบ่ เห็นบ่มียามเพิ่น คอยอันน่ะอัน บาริเย่เพิ่นมีบาริเย่แล้วก็เพิ่นก็เฝ้า อยู่หั่นผู้ใดสิเข้าออกก็ได้ผ่านเพิ่นขออนุญาตจากเพิ่น คันมีหนังสือ เนาะพัวพันเวียกแล้วก็แล้วไปคันบ่มีก็ถือว่า ได้ขอหนังสือจากเพิ่นแล้วก็เวลาออกก็ได้ไปเสียเงิน อัน อาจจะทราบว่าหรือว่าหลายก็เขาเจ้ายังบ่แน่ใจเด้อได้ยิน เนาะข้อมูลจริงเขาเจ้าเป็นบ่รู้จัก นี่ว่า อันนี้มันตึกฮาเอ่อ ฮา ฮาบีโตฮาบีโตเนาะฮาบีโตมอลเนาะขาย ขายเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆอาหารการกินทุกอย่าง เนาะละ โอ้อยู่นี่มีบ่อน เพิ่นเพิ่นเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บอันไม้ฟืนไม้หยังบ่สามารถเฮ็ดเป็นฟืนได้เลยเนี่ยเดี๋ยว ฟืนได้หมดไม้ที่ว่าเพิ่นตัดออก มาจากต้นต้นหมาก ต้นหมากกระถินนี่นี่ต้นหมากฟางต้นหมากกระถินนี่ก็เพิ่นตัดเพิ่นหอมใหญ่หลายเนาะ ใหญ่หลาย ตัดได้เป็นไม้ฟืนเนาะ นะเบิ่งไปยาวๆยาวๆผู้ชมเห็นบ่ เห็นบ่มีรถเข้าออกซีรีส์แคมปัสสิบ่ อันนี้เป็นซีรีส์เด้อของซีรีส์แคมปัส ของบริษัทซีรีส์เนาะ นี่นะ นี่คอนโดของซีรีส์ เอาเบิ่งไปยาวๆยาวๆท่านผู้ชม ยาวๆได้เด้อคลิปนี้เด้อเอาสิพากลับคืนย่างกลับคืนข้าม ข้ามขัวไปคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อข้ามขัวไปคืน ข้ามข้ามขัวหรือว่าข้ามแม่น้ำ เออข้ามคลองพระโขนงกลับไป อัน อ่อนนุชพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไปยาวๆเอายาวแดนี่นะ คลิปนี้ถือว่ายาวน้อยนึงท่านผู้ชม อันนี้มันเฮือนหรือว่า อันเฮือนแบบทรงไทยเนาะ อาจจะเฮ็ดเป็น บ้านพักบ่หรือว่าโรงแรมหรือว่าอิหยังเขาเจ้าก็บ่ทราบเด้อ เห็นมันทรงหลังคามันทรงไทย เนาะอันนี้มันก็ เฮ็ดสระ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังให้บ่มีปลา บ้านทรงไทย ค่อยไปค่อยไปเด้อผู้ชมเด้อ ค่อยไปค่อยไปนี่แหละถือว่าเส้นทาง เนาะสะพานข้าม อันนะคลองพระโขนง อันนี้ตึกทรงไทยนี่นะเนาะ ตึกทรงไทย แม่ของส่วนบุคคลนะนี่เขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเป็นของไผเนาะ มาอยู่แคมกับแม่น้ำ เออคลอง พระโขนงเห็นบ่ ของพระโขนงก็มี มีเหือ เหือห่างยาวแลนได้เห็นบ่ไปเมื่อกี้โอ้บ่ได้เห็นซ้ำ เหือห่างยาว เนาะแลน คันมันแลนเท่าใดก็มีฟองหั่นแหละนี่ ผู้เพิ่นมี มีเหือลำน้อยลำเล็กนี่ก็ถือว่า เป็นคลื่นสัตว์เพิ่นหั่นแหละเนาะ ก็ได้ค่อยๆเบิ่งกันไปนั่นแหละเนาะการ เนาะไปการ สัญจรทางน้ำโดยใช้ เรือหางยาวก็มีการบริการ กันอยู่เนาะ อันนี้มัน บ้านเฮือนประชาชนสาว กรุงเทพมหานครคือสาวอ่อนนุชนี่แหละเห็นบ่ต่อไปพูดเป็นวัดเนาะวัดแล้วก็โรงเรียน อยู่กับวัดหั่นล่ะคือว่าโรงเรียนใหญ่สมควรแล้ว ยาวมาจนติดคลองพระโขนงที่ละเด้อผู้ชม ทางไกลๆพูดละแม่นคอนโดมิเนียมของลุมพินีเด้อเจ้าแม่นลุมพินีอันแถวเจ็ดสิบเจ็ด ลุมพินีออนนุชเจ็ดสิบเจ็ดนี่แหละเด้อเออลุมพินี อันน่ะสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดเด้อทางนี้นะนี่นะนี่ละ นี่ละอันนี้ คอนโดมิเนียม อันน่ะคอนโดมิเนียมลุมพินีสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดสามหลังนี่นี่นะสามตึกตัวนี้หั่นน่ะ เนาะต่อมาแดดกำลังเออตะเวนกำลังที่ขึ้นดิ สะท้อนสะท้อน เนาะกำลังขึ้นสะท้อนนั่น สะท้อนบังตึกมาเห็นบ่เห็นบ่ เออเด้อเบิ่งไปเบิ่งไป เห็นบ่ อันเสียงดังตอกทึมทึมนั่นแม่นเพิ่น เนาะเฮาเฮาเดินเฮา เฮาย่างเหยียบอันนั้นน่ะเหยียบ อันเหยียบแผ่นเหล็กเนาะเฮาย่างเหยียบแผ่นเหล็ก ก็เลยเฮ็ดให้มันมีเสียงดังเพราะว่ามันโพงขึ้นโพงลงหั่นน่ะมันเป็นแผ่นเหล็กเด้อนี่เด้อ เห็นบ่ แผ่นเหล็กแล้วนี่นะ นี่ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปแดดกำลัง เนาะตะวันหรือว่าตะวันกำลัง ขึ้นฟ้าแล้วตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงหาเจ็ดโมงนี่แหละ มองนี่แหละเด้อทำซุมเด้อนี่แหละก็มี สาว เนาะ ได้ สาวไทยหรือว่าสาวต่างประเทศได้ อันย่างหรือออกกำลังกายหรือว่าย่างไปเวียกไปเดินไปเวียกไปงานเดี๋ยวเราจะสิพาเบิ่ง นี่โอ้ยคลิปนี้ยาวหลาย เนาะ คลิปนี้ยาวหลายก็สิได้ยุติคลิปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ล่ะเบิ่ง เนาะ ฮาบิโตะนี่ล่ะเบิ่งฮาบิโตะ เนาะฮาบิโตะอัน มอลฮาบิโตมอลเพิ่นขาย เนาะสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ นี่ อ่าข้าเจ้าขอยุติคลิปไว้ใส่พรบรรดาทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง เนาะ อันน่ะเพื่อต้อนรับ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในสองสามวันข้างหน้าที่จะมาถึงนี้ให้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เนาะ ทำมาหากินให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มีเนาะ อัน เนาะพันอันนะผู้ ผู้ข้าราชการก็ได้เลื่อนสั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เนาะผู้ใดที่ว่าอัน อัน อันชาวไร่ชาวนาชาวกสิกรก็ให้ อันเฮ็ดการผลิตได้รับผลผลิตหลายๆนำไปขายได้หั่งได้มี เนาะผู้ใดซื้อหวยรัฐบาลก็ให้ได้ถูกหวย ร้อยล้านพันล้านเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาโชคดีโชคดีหมดทุกคน โอ้นี่นะเขาเจ้าสิสุด สุดท้ายสิ สิ ตัดลงด้วยเนาะมี อันมีชาวบ้านเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นนั่น เอาหมาเอาเอาน้องหมามา เดี๋ยวเพิ่นเอาน้องหมามา มามาจ็อกกิ้งเอาน้องหมามาเนาะ นี่ น้องหมามาย่างออกกำลังกายคือกันนี่บ่น้องหมาก็ได้ออกกำลังกายเด้เรามื้อเช้าๆบ่ นี่บ่น้องอันนี้ล่ะน้องหมาออกกำลังกายน้องหมาเฮาโอ้ยสวยงามหลายน้องหมาเฮาน่ะ นี่นี่นี่ อ่าโชคดีโชคดีหมดทุกคนเด้อ